สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MiniWorld Block Art กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็จาก part ที่แล้วนะครับที่เราได้สร้างเหล่าชาวบ้านของเรานะครับ แล้วก็เขาได้ตายกันไปหมดเลยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาทำฟาร์มนะครับ ฟาร์มปลานะครับ ปลาที่มัน drop ไปเนี่ย drop ไอ้ก้อนผลึกเรืองแสงนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำไอ้กระดูก ค้อนอะไรที่เอาไว้ปลุกชีพนะครับ ให้แบบชาวชาวป่านะครับ ให้เป็นคนเมืองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตามหากันนะครับ ว่าเราจะทำฟาร์มแบบนั้นได้ยังไงกันบ้างจ้าไปดูกันเลย อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย โอเคนะครับ ก่อนอื่นผมจะบอกก่อนว่า <laughs> ผมรู้วิธี craft กระจกแล้วนะ เพิ่งรู้จริงๆนะครับผมวิธี craft กระจกเนี่ยคือเราต้องเอาทรายนะครับ มาบดให้มันเป็น เล็กๆก่อนนะครับ แล้วก็เอาไป craft ทำกระจกนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปหาทรายกันก่อนนะครับ ขึ้นเรือไปเลย โอ้ยผมว่าจอดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมเดินทางมาไกลเกินไปนะ อ่ะผมจะขุดทรายแถวๆนี้ไปแล้วกันนะครับ นี่นี่เอาไป เอาไปเลยเอาไปเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำกระจกกันนะ ทำกระจกแบบเยอะมากนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้มาประมาณเจ็ด stack นะครับ ก็น่าจะพอแล้วนะ ไป นั่งเรือกลับบ้านกันดีกว่าพวกเรา เฮ้ย การเดินทางคนเดียวมันช่างเหงาหงอยสิ้นดีสินะ อีกไม่นานเราก็จะมีชาวบ้านที่เราคิดถึงมาอยู่กับพวกเราแล้วนั่นเหรอ ดีใจจังเลยนะ โอเค ข้างหน้าเป็นบ้านเราแล้วนะครับ โอเค เราถึงบ้านแล้วเราก็มาที่โต๊ะ craft ครับ แล้วก็ คลิกเข้ามาที่โต๊ะ craft นี่เห็นไหม เราสามารถที่จะสร้างทรายควอตซ์ได้นะครับ เราต้องมาทำทรายควอตซ์ก่อนนะ อ่ะผมทำไปเลย สามร้อยเก้าสิบ อัน โอเค หลังจากที่ได้ทรายควอตซ์แล้วครับ ก็มาที่เตาเผาครับ เอาทรายควอตซ์เนี่ยไปใส่ในเตาเผา นี่ใส่ไปเลยให้หมดนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่มันก็จะเผามาเป็นกระจกให้เรานั่นเองนะครับ นี่เผาค่อนข้างเร็วเลยนะ เอาล่ะ แล้วระหว่างที่กำลังเผาทรายควอตซ์นะครับ เพื่อทำเป็นกระจกอยู่นั้นครับ อย่างที่เรารู้กันใน part ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมมี นี่นะครับ ฟาร์ม เขาเรียกว่าฟาร์มดอกทานตะวันนะครับ ตอนนี้เรามีแล้วนะครับ กระดูกเราก็มีแล้วนะครับ ทีนี้ขาดสิ่งเดียวนะครับ ก็คือไอ้เจ้าปลาใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยปลามันจะไม่เกิดตรงนี้ เนี่ย มันจะเป็น อันนี้มันเป็นจุดน้ำตื้นนะ มันไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ไอ้ปลาเรืองแสงมันก็เลยไม่เกิดนะครับ ผมจะไปหาจับปลาเรืองแสงมานะครับ วิธีการจับมันก็ต้องใช้แหจับปลาพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะ ฆ่าเจ้านี่ก่อนโอ้ยมาอยู่ในหน้าบ้านเรา เดี๋ยวผมจะไปทำแหจับปลานะครับ เพื่อทำการไปจับปลา กันข้างนอกนะครับ แหจับปลาทำยังไงนะ โอเค แหจับปลาอยู่ในเครื่องมือนะครับ นี่ ใช้แท่งเหล็กหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ใช้เส้นด้ายสามอันนะ แล้วก็ท่อนไม้สอง อ่า ท่อนไม้สอง โอเค ท่อนไม้มาสองอันครับ แล้วก็ใช้แท่งเหล็กหนึ่งอัน แท่งเหล็กมาหนึ่งอัน โอเค ต่อไปก็เป็นเส้นด้ายสามอันใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดหนึ่งสองสาม โอเค น่าจะได้แล้วนะ เน็ต ที่จับปลา โอเคครับ มาเลย สั่งเคาะมา เรียบร้อย ตอนนี้ผมได้ที่จับปลามาแล้ว ผมจะออกไปจับไอ้เจ้าปลาเรืองแสงตัวนั้นนะครับ ขึ้นเรือไปเลย ออกมาจากบ้านเรานิดเดียวนะครับ ก็จะมาเจอกับแหล่งน้ำลึกแล้วนะ น้ำลึกมันก็จะลึกมากครับ มืดๆเลยนะครับ ผมเจอแล้วนะครับ ไอ้เจ้าปลาเรืองแสงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะจับมาเพาะพันธุ์ที่บ้านเรานะ เราจะได้ทำไอ้ที่จับเพิ่มประชากรของเราอะ ลงไปจับกันเลยครับ เจ้าปลาเรืองแสงตัวนี้เป็นของฉันซะโดยดี โอ้ยมันว่ายน้ำเร็วอ่ะ มันว่ายน้ำเร็ว มานี่มานี่ อุ้ย อ๋อ นี่ต้องกดคลิกขวา ผมไปกดตีมันเฉย โอเค ลงไปจับก่อนครับ ปลาเรืองแสง โอ้โห ผมมาถึงลึกเลยเนี่ย หายใจทันปะเนี่ย โอ้ my god หายใจไม่ทันแน่เลย หายใจ โอ้ย เกือบตาย โอ้ ไม่นะ ไม่นะ เดี๋ยวผมไปหาตัวที่อื่น ตัวที่เหลือ ตัวที่อื่นอะไร เดี๋ยวผมไปหาตัวที่เหลืออีกสักสามตัวแล้วกันนะครับ เจอแล้วครับ ด้านหน้าเราเป็นปลาเรืองแสงอีกหนึ่งตัวนะครับ อย่าลืมว่ากดคลิกขวานะ เพราะเมื่อกี้ผมกดคลิกซ้ายตีมันเกือบตายนะครับ อ่ะ โดดลงไปเลย แล้วก็จับมาเลยจ้า โอ้ย ตกไปใต้น้ำอีกแล้วอ่ะ โอ้ วันหลังผมจับผมต้องตกลงไปใต้มันก่อนนะ ต้องดำลงไปใต้เจ้าปลาตัวนี้ก่อนนะครับ จับทีไรนี่จมน้ำทุกที โอเค ไอ้น้ำมันนี่มันคืออะไรผมยังไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลก่อนนะ เหลืออีกสองตัวครับ โอ้ เจอตรงนี้ครับ สามตัวเลยนะ จับไม้หมดเลย จับไม้หมดเลยนะครับ สามตัวนะ แต่ผมต้องจังหวะดีๆหน่อยนะครับ มันจะ มันจะจมน้ำลึกอีกอะ ลงไปก่อน ผมต้องไปอยู่ใต้มันนะ มานี่ไอ้หนุ่ม เฮ้ย โอเค ขึ้นไปก่อน หายใจแป๊บนึง โอ้ ตัวอื่นยังอยู่ไกลด้วยนะครับ โอเค นั่งเรือไปใกล้มันก่อนนะครับ แล้วค่อยลงไปจับ โอ้ นายลงน้ำลึกเกินไปแล้ว เจ้าปลาตะเกียง มันชื่อปลาตะเกียงนะ มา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  โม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  โอเค เนี่ย ลงไปใต้มันแล้วค่อยจับ แบบนี้นี่เองนะ เทคนิค เกมผมว่าสี่ตัวก็พอแล้วแหละ เดี๋ยวมันจะเกินนะครับ มัน มันจะแบบ <laughs> ผสมพันธุ์กันแล้วมันจะขาดอีกตัวหนึ่งมันจะเหงานะ กลับบ้านดีกว่า โอเค กระจกเราเสร็จไป stack หนึ่งแล้วนะครับ stack ใหญ่ๆเลย จัดไปเพิ่มหน่อยแล้วกันนะ อ่ะ แล้วก็รอมันเผาไปครับ นี่เราได้มาทั้งหมด สาม stack ใหญ่ๆเลยนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้บ้านเรามี <laughs> กระจกครบถ้วนแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้ปลาเจ้าตัวนี้นะครับ ปลาตะเกียงมาทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แต่ว่าผมจะ ไม่เลี้ยงในบ่อตรงใกล้ๆตรงนี้นะ ผมจะสร้างบ่อใหม่ให้มันนะครับ ซึ่งจะเป็นบ่อใหญ่ๆตรงไหนดี เอาแถวบ้านนี่แหละ แต่อุ๊ย มีสัตว์ประหลาดมาบุกบ้านเดี๋ยวก่อนนะ ผมยังไม่อยากจะสู้กับมันตอนนี้ หรือว่าผมไปสร้างเป็นอควาเรียมข้างบนบ้านดีวะ คิดดูก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวคุยกับพ่อค้าก่อน พ่อค้าขายอะไร ดีจ้า โอ้ อันนี้บูทเหล็กนะครับ ขวานเหล็ก อืม ไม่เอาแล้วกันนะ ไอ้เจ้าลูกกระตานี่มัน ผมโดดสับมันไปไง โดดสับ โอ้โห ร้อยกว่า ล่วงไปดิ โดดสับทีเดียวรู้เรื่อง ตรงนี้ผมว่าจะทำฟาร์มต่อนะครับ เพราะฉะนั้นจะ ไม่ได้เอาไว้ใช้ทำอะไร เอาเป็น ข้างบ้านนี้ไหม ข้างบ้านมันก็มีปลาอยู่แล้วอ่ะ อืม หรือจะเป็นข้างบ้านฝั่งนี้ดีครับ โหแล้วข้างบ้านฝั่งนี้มันแบบ ไอตัวบินมันเยอะอ่ะ เอาตรงนี้แล้วกันนะ แถบฝั่งนี้นะครับผมที่ผมจะทำเป็นตู้อควาเรียมนะครับ ค่ายพวกนี้ก่อน เกะกะ อ่าเดี๋ยวผมขอเวลาเคลียร์พื้นที่ดินแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาล่ะ ผมว่าความกว้างขนาดนี้น่าจะพอนะ อ่า แล้วก็วิธีการสร้างอควาเรียมอันนี้ครับ เนื่องจากเราจะต้องทำการผสมพันธุ์สัตว์นะ ผมก็จะต้องเอาฟางนะครับ มาใช้ในการ ทำด้วยนะครับ เพราะว่าไอปลาเนี่ย เวลาผสมพันธุ์เนี่ยมันต้องใช้ฟางจำนวนเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแกะพวกนี้ครับ มันไร้ประโยชน์แล้วนะ ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ฆาตกรรมมันซะ <laughs> โอเค พวกลูกๆผมปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยใช้ทีหลังนะ เริ่มจากผมจะทำการวางฟางทั้งหมด เก้า อันไว้ตรงประมาณตรง ประมาณตรงนี้แล้วกันนะ อ่ะ ยิ่งวางฟางเยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็ยิ่งผสมได้เยอะเท่านั้นนั่นเองนะครับ อ่ะ ผมวางฟางไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเอา เอ่อ เขาเรียกอะไร กำแพงอะ ผมจะทำกำแพงนะครับ อืม ผมไปใช้อะไรทำดีไม้เหรอ ผมมีหินเยอะเอาหินไหม เอาหินมาทำสักสามสแต็ก นี่นะผมจะเอาหินมาทำหินอิฐนะครับ ทำทั้งหมดเลย เก้าสิบหก สังเคราะห์มา อ่า โอเค ตรงนี้ผมจะทำเป็นกำแพงไว้นะครับ อ่ะ มองอควาเรียมตรงนี้นะ ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะยังมองไม่เห็นภาพอควาเรียมของผมนะ แต่ผมจะเอาให้มันกว้างหน่อยละกัน ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค กว้างออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะ ความกว้างของมันนะครับ แล้วก็ สูงขึ้นไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาติดด้านหลังเลย อควาเรียมของเรา ส่วนด้านหลังนี่ผมจะปูกำแพงปิดไปเลยนะครับ แล้วนอกนั้นจะเป็นกระจกนะ เริ่มพอเห็นภาพแล้วยังเอ่ย อ่ะ มาเลยครับผม ปูด้านล่าง แล้วเดี๋ยวไปปูด้านบนด้วยนะ โอเค กำแพง ก็ปิดไปเลยนะครับ ก็เป็นสอง สาม แล้วก็สี่ โอเค ประมาณนี้ โอเคครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม สำหรับตู้ปลาอันใหญ่ของผมนะ เดี๋ยวผมค่อยทำบันไดเดินขึ้นไปด้านบนครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องวางกระจกก่อนใช่ไหม เอากระจกมาวางเลย เฮ้ย แต่ว่าตอนนี้มันใกล้จะดึกแล้วนะครับ ผมว่าต้องไปนอนก่อน เอาละตื่นเช้ามาแล้ว มาจัดการ วางเลยครับผมกระจก เสร็จแล้วนะครับ กระจกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการวางน้ำละ โอ้ อันนี้จะเริ่มยากหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปหาถังน้ำนะครับ มาตักน้ำวางกันดีกว่า โอเค ตอนนี้ผมได้ถังน้ำมาสองถังแล้วนะครับ ผมจะ เอ่อ เริ่มจากตรงกลางๆก่อนแล้วกันนะครับ นี่นี่นี่ จากตรงประมาณตรงนี้ อ่ะ ทำเป็น อุ๊ย ทำผิด <laughs> ต้องเจาะรูก่อน อ่ะ โอเค ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปครับ โอ้ย <laughs> ไอเกมนี้มันชอบเด้งนะ เวลามันขุดแบบนี้ครับ ชอบเด้ง อ่า ประมาณนี้ละกัน อ่า ผมขุดอันนี้ออก ผมก็จะเอาน้ำวางตรงนี้อันนึงครับ แล้วก็จะมีน้ำอีกถังนึง เดี๋ยวก่อน น้ำอีกถังนึงอยู่ไหนอะ น้ำอีกถังนึงอยู่นี่จ้า โอเค เอาน้ำอีกถังนึงวางตรงนี้ โอเค ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำ infinity หรือยัง น่าจะเหมือนใน Minecraft นะครับ เอายังเหรอ อ๋อ เพราะว่าน้ำมันไหล ออกด้านข้างอย่างนี้เหรอครับ โอ้ my god งั้นผมจะต้องไปหาอีกสองอันนะครับ มาวางสองด้านตรงนี้นะ ไหนดูดิว่าถ้าผมวาง ที่แรกผมวางตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมครับ ลองวางตรงนี้ดู กับตรงนี้ดูครับ อ่ะ กลายเป็นน้ำ infinity แล้ว ใช่ไหม ลองตักดูครับ เอาไม่เป็นว่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เออ หรือว่าผมจะลองตักมาทำน้ำ infinity ข้างนอกดูก่อน อ่า ผมตักสองอันนี้แล้วกัน เอาอันนี้อันนึง แล้วก็เอาอันนี้อันนึง ผมไปทำน้ำ <laughs> ผมไปทำน้ำ infinity ข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับ เอาสักตรงแถวๆนี้ได้ไหม ไหนลองดูดิว่าทฤษฎี Minecraft ทำได้ป่ะครับ น้ำ infinity ทำได้นะ เฮ้ย ทำได้อยู่ นี่ครับ โอเค <laughs> ถ้างั้นจะได้ไม่ต้องไปตักน้ำไกลนะ โอเคมา อ่ะ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้กันหนึ่ง อ่ะ เราได้น้ำ infinity ตรงกลางแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะขยาย ขยายไปด้านข้าง แบบนี้นะครับ อ่ะ ขยายไป ช่องด้านข้าง ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาผมก็จะทำการวางน้ำต่อนะ ให้รอบด้านตรงนี้เลยนะครับ ไปไป อ่ะ ผมเริ่มจากตรงนี้ก่อนละกัน วางปุ๊บ จากมุมก่อนละกันนะครับ มุมมุมขอบขอบนะ ผมไม่แน่ใจว่าน้ำไหลในปลามันจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องลองนะ อันนี้การทดลองนะครับผม โอเค ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็ขยายมาอีกช่องนึงนะ โอเค เสร็จอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีก อีกขั้นหนึ่งนะ อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วนะครับผม ผมอยากรู้ว่าผมตักน้ำตรงกลางออกมันจะเป็นอะไรปะ เป็นว่า เป็นเรื่องเลยนะครับ ตักน้ำตรงกลางออก โอ้ my god อ่ะ น่าจะได้แล้วนะ มันมีแค่ตรงนี้นะครับ ที่เมื่อกี้ผมไปเล่นซนมันอะมันไม่สามารถวางน้ำลงไปได้ปะ เดี๋ยวผมลองเอาน้ำมาวางดูดิ ผมวางลงไปได้เลยปะ <laughs> อันนี้คือการเทสนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ นี่รูตรงนี้นะ วางโบ๊ะลงไป เอาวางไม่ได้อะ เอ่อ หรือว่าผมจะต้องวางดินด้านล่าง แล้วมันอยู่ตรงไหนนะ จุดเมื่อกี้ จุดตรงนี้นะครับ อ่ะ ดำลงไป แล้วผมก็วางน้ำลงไป โบ๊ะตรงนี้ อ่ะ เรียบร้อย โอเค ขุดดินลงไปเลยครับ <laughs> อ่ะ น่าจะได้แล้วนะ ผมว่า โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมปล่อยปลา เอ้ย ยังเหลือตรงนี้อีกอะ ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ โอ้ ลืมเกือบลืมเลยนะครับ ตรงนี้อีกนิดนึง โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห อ่างปลาผมกว่าจะเสร็จ อ่า ถ้างั้นเนี่ยผมจะเอา ปลามาลองลงดูนะครับ ถ้ามันตายก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ เออ ลองลงดูแล้วกันนะครับ ไปเลยเจ้าหนู ไปเลยเจ้าหนู เฮ้ย มันอยู่ได้นะ เฮ้ย มันอยู่ได้ครับ อ่างปลาของผมเป็นอันสำเร็จว่ะ <laughs> ไหนลองไปดูข้างล่างดิ เจ๋งเปล่า เฮ้ย เท่ว่ะ ดูดิ โอเค เพื่อนๆ โคตรเท่เลยนะ อ่า ทีนี้ผมจะทำการผสมพันธุ์มันนะครับ วิธีการผสมพันธุ์ก็ง่ายๆมากๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปหาปลาสดมาครับ นี่ ซึ่งแถวบ้านเรามีปลาสดโคตรเยอะเลยนะ แกสดเหรอฮะ แล้วแกสดเหรอ แกสดใช่ไหม ไหนใครสด แกใช่ไหม แกสดใช่ไหม นี่แหละสดเหรอ สดเหรอ สดเหรอ สดมากป่ะ สดมากป่ะ เอาล่ะ ผมก็ได้ปลาสดมาทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะครับผม ปลาสดมากหรือเปล่า เอ้ย มันดึกแล้วเนี่ย ผมไปนอนก่อนแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมอบปลาสดให้ พวกปลาเรืองแสงพวกนี้กินแล้วกันนะครับ นี่ อ่า มานี่ดิ ขึ้นมา ขึ้นมา อ่ะ ให้หนึ่งตัว ให้สองตัวครับผม กินเลย กินแล้วก็ผสมพันธุ์ซะนะ เฮ้ย มันไม่ขึ้นหัวใจอ่ะ นี่ไงขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว อาจจะยังไม่พร้อมผสมพันธุ์นะครับ บางตัวนะ โอ้ มันยังไม่พออ่ะ เฮ้ย นี่ไง ลูกปลา ลูกปลามาแล้วนะครับ สองตัวนะ หุย สามตัวเลย โอ้โห นี่มัน สุดยอดเลยครับ เนี่ยลูกปลาตัวเล็กๆนะครับ <laughs> นี่ไง โอ้โห วิธีการผสมพันธุ์ของมันนะครับ นี่ ทีนี้เราก็มาผสมพันธุ์มันได้หลายๆตัวเลยนะครับ แล้วก็ จัดการฆ่ามันนะ เพื่อเอามาทำหมู่บ้านของเรานั่นเอง <laughs> นี่ดอกทานตะวันเราก็ใกล้โตแล้วนะครับ ส่วนพวกกระดูกนะครับ เราก็มีเยอะมากเลยนะ <laughs> จากการไปฆ่าไอ้พวกคนป่านะครับ จะได้กระดูกมานะ นี่ตอนนี้ผมมีกระดูก หกสิบสาม อัน อ่ะ หกสิบสี่ อันแล้ว ว้าว เยอะเกินนะครับผม อ่า ปักไฟกันหน่อย ปักไฟกันหน่อย อ่ะ ปักไฟ ปักไฟ เพื่อความโชติช่วงชัชวาลชัชวาลชัชวาลอะไรล่ะ ชัชวาลนะผมนะฮะ ออกไฟกันหน่อยครับ นี่เรียบร้อย สุดยอดเลยนะ โอ้โหอะไรมันจะเท่ขนาดนี้ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้นะครับตอนนี้ผมก็มีผลึกเรืองแสงเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเรามีปลาเรืองแสงด้านหลังแบบนี้นะครับแล้วก็มีดอกทานตะวันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะสามารถสร้างหมู่บ้านของผมได้แล้วนะครับผมนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับใน part หน้าๆนะครับผมสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บๆ